วันนี้ผมกลับมารับจ้างรีโนเวทบ้านอีกครั้งในธีมวันคริสต์มาสในเกม House Flipper 2 ผมได้รับอีเมลจากคุณมาธาโลแกน
สวัสดีพอดีว่าบ้านเฮานี่มีสมาชิกใหม่นะเธอชื่อลอล่า เป็นลูกสาวของเพื่อนรักเราเองแหละ เธอจะย้ายมาอยู่กับเราในช่วงคริสต์มาสนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคืออยากให้ลอล่ารู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะยังไงก็รบกวนด้วยนะ รีโนเวทให้เนี่ย เธอมักอันนี้ได้ดาราศาสตร์แต่โอ้ยดวงจันทร์ดวงดาวพูดขึ้นออกอวกาศพุ่นนะ
สำหรับใครที่ติดตามผลงานของผมอยู่แล้วให้กำลังใจกันง่ายๆเพียงแค่กดไลค์สักครั้งก็รับชม ส่วนใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกดูไปสักพักถูกใจตอนไหนค่อยกดไลค์ตอนนั้น lightkira channel
โอ้บรรยากาศขาดแต่หิมะตกนั่นเนี่ยขาวจูนพูนอุ้ยมีฮอต snowman ว่ะข้างหน้าบ้านมีทำความสะอาดครับคือขัดคราบ
ฮะตรงนี้เหรอไม่น่าใช่นะ
สวัสดีครับพี่ snowman นังคัดนาให้นี่ <laughs> จะได้เนียนอ่องต่องนะเกาพุงให้พร้อม แฟบอ๋อนี่ไงคราบที่ว่าครับหน้าบ้านเด่นๆเลย7คราบขัดก่อนเลย
อุ้ยแป๊บเดียวมันหายไปแบบว่า5อัน อ้าวเกลี้ยงเลยทีนี้ไม่เหลือแล้ว อันนี้เปิดได้ไหมเอ่ยอุ้ยเปิดได้ครับลงรถโอ้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนนี้กันก่อนเลยดีไหมนะ ตรงนี้มีอะไรบ้างของที่ต้องขายสแกนโอเคทั้งหมดนี้เลย เคลียร์ ขายให้หมดยังไงก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนอีกครั้งนะครับผมสงกรานต์ใครที่เล่นน้ำนะครับระวังนะครับระวังเปียกหมดยอดเด้ เล่นน้ำมันก็ต้องเปียกอยู่แล้วเป็นธรรมดาแล้วเนาะ ก็สร้างว่าเนาะลูกเนาะยังไงก็ระมัดระวังนะครับใครที่ดื่มนะครับหรือสำหรับใครที่ขับรถเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ระมัดระวังให้มากๆเด้อต่อไปคือเก็บขยะมับมับมีอะไรอีกนี่ไงเศษปึ๊บ ห้องนี้ขยะหมดเหลือห้องนี้สินะ อ้าวไม่มีเว้ย มีแต่ดูดฝุ่นใบไม้จืด โอ้ย เมื่อกี้ผมพูดคำว่าอะไรนะ โอ้ย ไม่น่าใช่โอ้ย คิดไปเอง โอ้ย หัว <laughs> เนี่ยคนเหงา 2025 ครับโอ้ยเล่นผู้เดียวอยู่บ้าน สงกรานต์ก็บ่ได้เล่น หมู่นัดวันที่14ก็บ่ได้ไปนะครับ เนื่องจากว่านั้นผม บ่ว่างไปนะครับ ติดครับติดนอนเวรครับผม <laughs> ไม่ได้ติดเล่นน้ำเนี่ยไม่ได้ไปหาญาติพี่น้องเนี่ยบอติดนอนเป็นจูเฮียนนี่แหละครับผม เล่นเกมตัวเนาะวันหยุดปลอดภัยกว่าหมู่อ้าวสะอาดเอี่ยมอ่อง ห้องนี้โอ้ค่าเพียบเลยเว้ยปืด ปืดอ่ะตรงนี้ก่อน ปืดขัดเข้าไปอู้ ทำไมเฟอร์นิเจอร์ ดูเป็นแบบแนว อ๋อที่เธอบอกว่าสามีหรือภรรผัวของเธอเนี่ยเขาชอบงานประติมากรรมตรงนี้นี่เอง ห้องนี้เคลียร์ครับ มีเปิดกล่องแล้วซื้อของเพิ่มครับ unbox ก่อนเลย ปึ๊บอ๋อนี่ไงกล่องเครื่องมือวางไว้ก่อนครับ โว้เพียบเลย โอ้ ยังนี่โอ้แนวเจาะ แล้วก็แนวเลื่อยแนวฝานแนวตัด โอ้อุปกรณ์ช่างเพียบเลยครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะ ค้อน อันนี้อะไรแม็กโอ้ปืนยิงแม็กแล้วก็ไม้ L โอ้ โอเคห้องนี้มีอะไรต้องซื้อไม่มีครับแค่เราจัดให้มันเป็นระบบระเบียบนะ ห้องนี้เคลียร์ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเดี๋ยวไปดูหลังบ้านเลยนะสวัสดีจ้าตอนนี้มีอะไรอู้ซื้อของ11ชิ้นเหรออ๋อของตกแต่งวันคริสต์มาสครับทุกคนนี่เด้นี่เด้ โอ้อันนี้มันยื่นไปข้างนอกไปเนี่ยอ้าวยื่นจริงเว้ย <laughs> แนวตั้งแนวตั้งแนวตั้งนี่ใส่ประตูเลยไหมขวางประตูไปอย่างนี้เลยไหมเรา ขวางแม่งเลยนี่โอ้ยกรุณามองให้มันงามแท้ๆด้วยนะกระโดดใส่ยังทึ่งนี่ใส่เข้าไปนี่นี่ใส่เข้าไปนี่ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะกลับไป ข้างหน้าบ้านอีกรอบครับเคลียร์จากข้างหน้าก่อน ตรงนี้มีขยะต้องเก็บเก็บก่อนเลย หมดแค่นั้นห่วยแล้วก็ขัดพื้นจึก ให้มันสะอาด นี่จ้ะโอ้คราบหิมะ โอเคน่าจะเคลียร์แล้ว เหลือซื้อของครับทั้งหมด2ชิ้นข้างนอกนี้ นั่นคือวายอันนี้ไปใส่หน้าประตูนี่นะ นี่ไงหลอดไฟไว้หน้าประตูเชื่อมคริสต์มาสนี่ พวงหลีดเย้ยไม่ใช่โอ้ก่อนเข้าบ้านครับต้องนี่ฮะ เคาะนะครับเช็ดหิมะออกจากเกิบนะครับเปิดเข้าไปตาเอโอ้นี่มันเลอะทุกห้องเลยนี่หว่า ทำความสะอาดครับปืด ปืดเช็ด ดีที่เรามีน้ำยามันเลยสะดวกรวดเร็วแบบนี้นี่แหละปั๊บ ฉีดไป จึก จึกอุ้ยเช็ดไปฉีดไปได้ เร็วเลยทีนี้ ป้าบ ป้าบโอ้โหเร็วจริง เอาล่ะกลับมาตรงนี้เราต้องซื้อของเพิ่มสินะ1ชิ้นนั่นคือเฮ้ย อันนี้เขาแต่งยังไงครับเนี่ย อันนี้มันควรอยู่ตรงไหนของประตูอ๋อข้างหลังนี้ปะ นี่ไง หรือเปล่ามันมีความหมายไหมครับใครที่รู้ความหมายบอกได้นะว่าลุงครับตามเทศกาลคริสต์มาสทางยุโรปเลยครับพอดีว่าผมอาศัยที่ยุโรปครับผมการที่ ห้อยดอกมะลิเอ้ยบอแบนก็ที่เราให้ต้นตะขบแบบนี้นะครับหมายถึงว่าเราจะนำสิ่งไม่ดีออกไปนอกบ้านแล้วก็นำสิ่งดีๆเข้าบ้านแทนนะครับนั่นบ้าไปทัวร์ลูกกูเนาะมีอะไรให้เก็บไหมไม่น่ามีโอ้ตัวนี้ซื้อ88ชิ้นเลยป้าดเอามีของต้องขายด้วยครับสแกน พรมเก่าๆที่พื้นเอามาเก้าอี้เก่าๆครับตัวนี้มีไหมถังแล้วก็ไม้ถูพื้นเก่าๆห้องนี้ก็มีโอ้นี่มันห้องครัวขายหมดนะครับ เปิบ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  มาครับไมโครเวฟชั้นวางแล้วห้องนี้ล่ะ ห้องน้ำมีอย่างบอสะอาดปกติครับไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ห้องใต้บันไดตรงนี้ล่ะ โอ้ไว้เก็บของนี่ไงอุ้ยมีเป็ดใส่หมวกพร้อมอุ้ยจุดเทียนเลย นี่พวกความสวยงาม ครับมาห้องนี้เก็บขยะครับปาบปาบเฮ้ย perk upgrade perk สำหรับถังขยะอันสุดท้ายครับ เราจะได้กลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นในการเก็บครับนี่ห้องนี้มีไหมขยะ ห้องนี้ไม่มีต่อไปห้องนี้คือการทำความสะอาดครับฉีดทั้งหมดนี่ขัดไปฉีดไปเปิดเปิดนี่เอาเน้นๆ เปิดเปิด โหรวดเร็วรวดเร็ว ป้าบ part นี้พยายามจะไม่ skip เรื่องตอนทำความสะอาดนะครับให้ทุกคนมันเพลินกันไป ใครที่ไม่ได้ไปเล่นน้ำหรือว่าออกไปเทศกาลสงกรานต์ไปไหนอยู่บ้านนะครับ มาเราเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าแมนเบิ่งซื้อเด้ เหงาคือกันเด้โอ้นี่มันคาบ กรอบรูปนี่นะ ปึ๊บอีก15คาบเลยละโอ้โหนั่นไง กรอบรูปเพียบเลยครับพี่เอา เซตเข้าไปฉีดแล้วก็เซต ปืดปืด ฉีดฉีดฉีด มา เคลียร์โอ้แล้วของตกแต่งต้นคริสต์มาสมีต้นคริสต์มาสไหมเนี่ยหรือว่าอันนี้อ๋อนี่ไง Christmas tree เราสามารถเลือกได้ครับโอ้ จะใส่ตกแต่งแบบไหน top ข้างบนเนี่ยจะใส่เป็นอะไรเป็นดาวแฉกๆหรือว่างเปล่าไว้ อันนี้คือของตกแต่งนะครับเป็นบอลเป็น snowman เอาเป็นตัวนี้ดีกว่าเป็นกวางเรนเดียร์ น่ารักดีครับ อันนี้ล่ะอ๋ออันนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันโอ้มีหลายอย่างเลยครับทุกคนเปลี่ยนได้อีก ตะกี้เราได้รูปหัวใจไปใช่ไหม นี่ไง อันนี้คือเพิ่มเข้าไปอีกครับเป็นลูกบอลกลมๆบอลกลมๆต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะคริสต์มาสเนี่ยหลอดไฟหรือเปล่าที่พันรอบๆต้นไม้ครับสามารถเขาใช้สีเหลืองนั่นแหละมันสว่างดีครับมุมไหนของบ้านดีเมื่อเปิดเข้ามาทุกคนตรงนี้เนาะติดหน้าต่าง ประมาณนี้เลยปึ๊บ โอ้อ้าวมันห่างกว่าที่คิดนี่หว่า เอาเข้าอีกหน่อยเข้าชิดหน่อย นี่เลยมุมนี้แหละแจ่ม จอผีเราเปิดได้ปะเฮ้ยเปิดได้เฮ้ยมันต้องเปิดบรรยากาศจะได้สวยทีนี้ก็ข้างๆเตาผิงตรงนี้ครับตรงทีวี ต่อไปก็คือชุงจีนนะครับชุงจีนมีเปลี่ยนลวดลายได้นะครับ อันนี้เป็นกวางเรนเดียร์ต้นคริสต์มาสอันนี้เป็นนางฟ้าหรือเปล่า อันนี้เป็นอ๋อสลับข้างมีหันซ้ายหันขวาด้วยนะเป็นลายเกล็ดหิมะครับหน้าเตาผิงป้ายที่เขาชอบไว้กันอ่ะเด็กๆชอบห้อยไว้อะครับมีถุงเท้าสีเขียวด้วยไปฝั่งนี้ปึ๊บ ประมาณนี้ เอ้า <laughs> ทุกคน มันมีฐานแต่ต้นไม้อยู่นี่อยู่ทุกคน <laughs> เฮ้ย ต้นไม้มานี่ก่อนไอ้หนุ่มต้องลงนี่ หนูต้องอยู่ตรงนี้ลูกนี่ สั่นตัวเนาะทีนี้ก็ไปทั้งต้นได้เลยนะใช่ไหมไม่ใช่ต้องหยิบข้างล่าง โอเค โอ้ก็ว่าอยู่คือปักใส่พื้นจังสั้นล่ะลูก กล่องของขวัญตกแต่งใต้ต้นคริสต์มาส ทีนี้เรามาเปลี่ยนสไตล์ของกล่องกันดีกว่าปึ๊บกล่องด้านใน มีริบบิ้นหรือไม่มีริบบิ้นมีริบบิ้นครับนี่มีลวดลายของน้องด้วยนะอู้ลายเสือวะสั้นอ่ะลายนี้กล่องโทนสีฟ้าอ่ะไปเป็นสีเขียวนี่ confirm ของตกแต่งเป็นพวกไอ้นี่ไงพูปะดึงแล้วมันป๊อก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 ใช่หรือเปล่า <laughs> ลองยี่เหรออ่ะวางอย่างนี้เลยครับ เอาไว้ใช้จุด อันเยอะๆเอาไปเลยฉลองกันนับถอยหลัง Merry Christmas ตุ้มเปิบป้าบ ป้าบจอยหนึ่งติดผนัง มันต้องสีแดงของแท้แล้วก็ก๊อปปี้สไตล์มาใส่นี่ใส่เครื่องด้วยไหมเฮ้อมันต้องสีแดงแบบนี้จะแจ่ม ทุกเคยเห็นฝรั่งเวลาเขากินไหมเขาใช้ส้อมนะไม่ใช่ใช้ช้อนนะพอมาเจอคนไทยใช้ช้อนปุ๊บอุ้ยทำไมกูไม่ใช้จังซีตั้งแต่แรกจะว่าแต่เจ้าแล้วข่อยก็ว่าอยู่เอานี่เอาไว้กับส้อมสลับตักซุปกินแบบนี้เอา ปั๊บเรียบร้อยห้องนี้เฟอร์นิเจอร์อยู่ครบหมดแล้วต่อไปคือจัดสรรออกมาให้มันสวย มาเอาอันนี้เนี่ยมาไว้ตรงนี้เล่นนั่งเล่นเกมไงตรงนี้นี่แหงนหน้าดูปวดคอเลยทีนี้นี่ตรงเตาผิง มันต้องอยู่ตรงโซนเตาผิงนั่งคุยกันไงนั่งจิบไปคุยไปไปโต้ปั๊บคุณน่ะอย่าว่าเด้อเฮ็ดมั่วๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็งามขึ้นอยู่เป็นบ่นี่งามไหมงามให้หน่อยนะต่อไปมาห้องนี้ครับจริงๆเฟอร์นิเจอร์ควรเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมต้องทำทั้งบ้านนะ ผมดันทำทีละห้อง คัดครับฉีดแล้วก็คัดฉีดแล้วก็คัด เปิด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 โอเคเรียบร้อยทาผนังแก้กระเบื้องที่มันแตกด้วยครับ ลายนี่แหละครับทั้งผนัง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงามอยู่ด้วยล่ะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยแล้วลายนี่แหละครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นลายแปลกๆนะอันนี้ก็เป็นกระเบื้องตรงนี้แล้วกันครับทุกคน ร้อย แต่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะตรงกินข้าวเนี่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรโอ้ห้อยลงมาแบบว่าจะสว่างแค่ไหนนี่เอาไปคุมเป็นฝาชี <laughs> แล้วก็ทำการเชื่อมไฟครับ มาพอให้แล้วก็เปิดปึ๊บ ฮันน่าไม่ตรง <laughs> ไม่เกินไม่ตรงเดี๋ยวนะ ไอ้กล่องนี่น่าจะเป็นเครื่องครัวแน่ๆเลยใช่ไหมอุ๊ยของตกแต่งโต๊ะครับวางเลย เดี๋ยวคริสต์มาส โอ้ ปาด skin แบบว่า ช่วงเทศกาลนะฮะ Limited Edition โอ้รีบจับรีบจอง อ่ะวาง โอเคห้องนี้เคลียร์ครับตรงนี้เปิดไปไหนเนี่ย อ๋อห้องล่างเชื่อมกันแล้วเปิดติด <laughs> เปิดมาไม่ติดเก้าอี้ เราขยับใหม่ดีกว่านะ โอเคเบาบานโอเคหน่อยนะไม่เป็นแปลกๆพี่เป็นแปลกๆต่อไปคือชั้นที่2ครับโอ้ ว้าว โอ้โห ยาวเลยว่ะทุกคนเราเริ่มจากการขายของก่อนครับตรงนี้ขายได้1ชิ้นสแกนมี perk เอ๊ะประตู อุจจะ หายไปเลย วอลเปเปอร์ที่ขาดนะครับรูป ของโคมไฟหลอดไฟไปห้องนี้มี5ชิ้นครับกล่อง แล้วก็เก้าอี้ห้องนี้มีด้วยห้องอาบน้ำเก่าโอ้อากุโชอากุชิ อาปาก้านี่ไปหมดเลย อ่างล้างหน้า ไป shower หายเบิร์ดต่อไปคือการทำความสะอาดครับมาเราเริ่มทำความสะอาดกันเลย เฟอร์นิเจอร์สุดท้ายทุกคนเหมือนเดิม ทำแบบก็ค่อยเช็ดไปจัดไปมันเสียเวลาไงไม่รู้อะความสะอาดก่อนแล้วกันเนาะ ขัดครับ ขัดเลยเบิร์ดครับเรียบร้อยครับต่อไปห้องนี้หอยตีนผู้ใดนี่ เต็มเลย เปิบเปิบ เปิบ เปิบ ฉีดเช็ดฉีดเช็ดเปิด เรียบร้อยห้องนี้ เปิดเอาให้หมด ผนัง ฝั่งนี้มีไหมไม่มีโอเคตัวนี้มี มับ มับ เรียบร้อยสะอาดทุกห้องห้องนี้ล่ะมีแต่ปูกระเบื้องใหม่ครับห้องนี้ แป๊บแป๊บ หมดเรียบร้อยดูระเบียงก่อน ระเบียงไม่ต้องทำอะไรครับโอ้ย นานเจอนาน อย่าให้คอยนานๆใจมันว้าวุ่น เหลือเกินนะ เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง โอ้สะอาดเลยไปก็ซ่อมแซมครับหูลายสวยอยู่แล้วเนี่ยสีเหลืองได้บ่ว้ายเอาอันนี้ดาวสีน้ำเงินกลุ่มดาวไง น้องเขาชอบดาราศาสตร์ครับทุกคนใช่แล้วเพดานห้องต้องเป็นดาวทั้งหมด กลุ่มดาวดาราศาสตร์ปรับ ปรับ โอเคแล้วฝั่งนี้อ่ะมันทาได้ไหมไม่ได้อ๋อมันเป็น slope ลงไปครับทีนี้สีเหลืองเป็นลายอะไรเนี่ยเป็นดาวเหมือนกันเหรอ อ๋อแต่เป็นสีเหลืองครับ ปั๊บฝั่งนี้เรียบร้อยครับมันเหมือนอยู่อวกาศดีมันมืดมันมนแบบว่าท้องฟ้าอุ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องปูถึงข้างล่างนี่หว่าปูไม่หมดเลยหนึ่ง ห่วยปูจังใดล่ะครับ ปึ๊บเลยขึ้นข้างบนเฉยเลยเลยก็เลยขึ้นไป ติดตั้งประตูงั้นเหรอประตูอะไรอ่ะอ๋อทะลุไปห้องนี้นี่นะลืมไปเลยว่ามันมีห้องนึง โอ้ <laughs> ลืมว่ามีห้องนี้ปะโถเอ้ยเอานี่มาสแกนครับขายทิ้งเครื่องซักผ้า มาเลย ห้องโอ้ที่วิ่งห้องใต้บันไดไม่ใช่ห้องใต้หลังคาครับตรงนี้เปิดเช็ด ยังเหลือห้องนี้ห้องหนึ่งครับ ห้องแห่งความลับ แฮร์รี่พอตตัม โอเคหมดเรียบร้อยตอนนี้มีของว่าขายได้อีกอะไรเหรอหลอดไฟโอเคไลฟอร์ดต่อไปคือการทุบผนังด้วยครับทุกคนเฮ้ยตรงไหนเนี่ยอ๋อห้องนี้เหรอเฮ้ยขยายโบ๊ะนี่เฮ้ยขยายโบ๊ะนั่นขยายดึบ แล้วก็ฉาบ ไปเลย ปืดปืดมี perk แล้วเร็วเร็วขึ้นไหม คิดว่า เรียบร้อยไปเลย ปาดปาดปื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 ด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ต่อไปคืออันนี้สีเดียวกันเหรอครับ ไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันควรเปลี่ยนสีนะตรงนั้นมันออกน้ำเงินเหลืองละตรงนี้ออกเป็นเหลืองส้มดีกว่าผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับสีที่อยู่ในห้องตรงนั้นครับไม่รู้แหละลองก่อนอึบ ปึ๊บ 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 เป็นยังไง มันดู finish job ไหมไม่ใช่ เย้ คือบ่นอแมนบ่ ปึ๊บเอาเรียบร้อย เอา งามอยู่ดอกจำได้ว่าต้องมีประตูไหม ไม่มีจริงดิ แล้วตรงเนี้ยที่มันเป็นผนังเนี้ยแล้วผมเข้าไปยังไงทีเนี้ยมันเป็นห้องปิดตายเลยนะ ห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวนะสงสัยว่ะทุกคน ผมใส่นี่ไปได้ปั๊บเปิดเข้าไป นี่ไงมันมีห้องนี้อยู่เนี่ยซื้อของ9อย่างมีประตูไหมเนี่ยนี่ไงประตูทุกคนอยู่นี่อ๋อติดตั้งตรงนี้ประตู นี่ไง ห้องน้ำห้องขี้อันนี้ก็ขายทิ้ง <laughs> ออกไป นี่มันต้องอยู่ตรงนี้ อ๋อมันคือห้องเสื้อผ้าครับมันคือแง่แต่ละลูก เปิดมาไม่แออัดจัดเลยวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเบียดเสียดสุดๆอะ แม่ง <laughs> เปิดไม่ได้ <laughs> ย้าย ฝั่งตรงข้ามเลยนะลูก โหมันเบียดมากเลยทุกคน อึดอัดชีพหาย ดูดิอึดอัดปะ อึดอัด ใครจะไม่อึดอัดวะ โอ้โหดูเปิดออกไปเนี่ย ไม่ <laughs> แล้วประตูเปิดฝั่งนี้เหรอป่าไปข้างนอกได้ปะ <laughs> เปิดไปข้างนอกได้ปะประตูซื้อใหม่ได้ปะอ่ะ ฝั่งนี้ นี่มันต้องเปิดแต่ฝั่งนี้เข้ามาครับทุกคน ไม่งั้นมันติด หันประตูผิดทางนี่เอง กลับคืนมาที่เดิมได้ละ ปึ๊บ ปั๊บนี่ไงอ๋อห้องแต่งตัว มันแมนบ่ล่ะมันงามบ่มันคือโจทรงดูลกๆเถอะล่ะ อันนี้ไม่ต้องปรับหรอกมั้งไปข้างบนนั่นแหละเหมือนเดิมโอเคห้องนี้เคลียร์ ปิด ต่อไปห้องนี้ห้องน้ำนี่ไงห้องอาบน้ำนี่เด็ โอ้ยข้างในสุดเลยผมว่าอันนี้ เปิดมาขี้เลยใช่เราสไตล์แบบเปิดปุ๊บขี้ปั๊บเนี่ย <laughs> แล้วก็ต่อไปอ่างล้างขี้เอ้ยอ่างล้างมือเอาไว้ใกล้โถนี่แหละอ่ะ ต้องไว้บนนี้ห้องน้ำนี้เคลียร์เปิดของดูซิน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งห้องแล้วเนี่ย โว้โปสเตอร์ เฮ้ยเพียบเลย ต่อไปกล่องใหญ่เฮ้ยนี่ไงกล้องส่อง โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเปิดได้ด้วยหมุนติ้วติ้วโอเพนเฮ้ย มันส่องได้เดี๋ยวนะผมเอานี่วางนี่ก่อนปึ๊บแล้วเนี่ยวางนี่ได้ปะเฮ้ยได้เอานี้เป็นที่วางเลยจะได้เห็นข้างนอกไงปึ๊บผมตัวนี้ของดีว่ะรู้สึกว่าทำให้ห้องมันดูสมบูรณ์ขึ้นเลยฮะของตกแต่งคริสต์มาสนิดหน่อยตามเทศกาลใส่ประตูครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บฝั่งนี้ด้วยนะ ปึ๊บ นี่ได้ปะเฮ้ยนี่ไงได้อยู่ เชื่อมไฟก่อนแป๊บหนึ่งตลอดไฟนี่ โอเคมันโอไหม แบบนี้มันโอปะ โอให้หน่อยนะตรงนี้ต้องมีต้นคริสต์มาสด้วยครับหนึ่งต้น นี่ไงเธอชอบดาราศาสตร์ต้องอยู่ฝั่งนี้เปิดเข้าไปปั๊บว้ายนี่มันอีเกิ้ง ต่อไปห้องสุดท้ายห้องนี้ อ๋อ มันเป็นที่ตั้งน้อง เพราะว่ามันคืออะไรนี่ไง เอามาตั้งอันนี้ปึ๊บ โอเค ตั้งไว้ โอ้ เป็น stand นี่เอง เอาไว้ตั้ง นี่ไงสมาชิก ปั๊บ มาอีกหนึ่งปึ๊บ น่ะ เรียบร้อย ตั้งยังไงไม่ให้สวย ตั้งแบบผมสิครับ อุ้ย คอมพิวเตอร์ โอ้มีฮอตคอม เมาส์มาบ้าน นี่ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าเหลือเกิน ของนี้ครบแล้วครับ แต่ยังไม่3ดาวนะทุกคน ต้องไปดูหลังบ้าน แล้วก็ฝั่ง เอ้ย ตรงนี้มันมีอยู่ว่ะทุกคน อันนี้ไม่มีอะไรอ่ะ ซื้อหนึ่งอย่าง เอ้า เดี๋ยว ก็อยู่นี่ไงอันหนึ่ง ต้องใส่ประตูนี้ด้วยปะ ไม่ใช่ ไม่นับ อ๋อ ต้องใส่ตรงนี้ โอ้ โอ้แม่นแล้ว ห้องนี้มีไหมเนี่ย มีอะไรขึ้นอีกไหมเนี่ย เอาเปิดไม่ได้ ติด <laughs> ติด เปิดไม่ออกเปิดเลยดีได้ออกดีได้ มานี่เลย พี่เลนจัด เปิดไม่ได้อีกแล้ว ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย มันติดอะไรอ่ะทุกคน จะบอกนะอันนี้ ใช่เหรอ เฮ้ยจริง โอ้โห อ๋อ ผมลืมห้องน้ำ โอ้โห ทุกคน ผมลืมห้องนี้ไปเลย คิดแล้วว่าลืมอะไร อ๋อ ห้องนี้นี่เอง พูดแต่กระเบื้องไว้โถห้องน้ำครับ โอ้โห อ่างอย่างดีนะคุณพ่อแม่ เอาคักเอาแน่เถอะล่ะ เอาโอ้ shower ก็มีพร้อม โอ้ มันคือคักแท้ล่ะ อ่างล้างแบบ double คู่ double อ่าง โอ้ กระจกยาวพร้อมนี่ ยาวเป็นแถบเลยนี่ปึ๊บตัวขี้นี่ข้างหน้าต่างไว้ตรงนี้สวยๆวิวกำลังดี อ่างล้างมืออีกอันนึงไปล้างมือตรงนี้ไง เสร็จแล้วก็ล้างพรมหน้าห้องน้ำ เช็ดปุ๊บทิ้งปั๊บแอบไปรีบตรงนี้ แล้วก็โคมไฟติดผนังปึ๊บ โอเค เสร็จหมดแล้วทุกคน โอเค เรียบร้อยทุกห้อง Finish Job 57,000 ไหนดูซิ Taking photos มุมหน้าบ้านนั้นเหมือนเดิมแค่เปิดอู่รถขึ้นมา ห้องโถง ชแวบโอ้ต้นคริสต์มาสอยู่ฝั่งนี้ว่ะ ถ้าไว้ฝั่งนู้นน่าจะเด่นเลยนะมุมเนี้ย แล้วก็ข้างบนห้องนอนนี่เป็นไงชั้นวางขวางเตียงไปเลย มุมนี้ครับห้องโถงชั้น2มาอัดแน่นไปด้วยหมอน แล้วก็ห้องว่างเปล่าข้างบนเป็นห้องของพ่อคุณแม่ครับ ธีมคริสต์มาส3ดาว ปิง ปอง แปง โอเคครับ เดี๋ยว part นี้ขอจะจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันหากใครถูกใจชอบใจยังไงฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าชอบอยากดูอีกนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกินไก่ทอด อย่าลืมทอดไก่กิน สวีดัสสวัสดีด้วยคนครับ